สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษค่ะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ และย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคลิปนี้เราจะทำนายภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชาวราศีเมษเคยดู ในการนับเลขวันที่เกิดตามศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องขออนุญาตบอกเพิ่มเติมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราดูแบบภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอกันด้วยค่ะสำหรับการรับชมคลิปในครั้งนี้ใครที่เข้ามาแล้วโบฝากกด subscribe นะคะ เพื่อติดตามคลิปนี้และคลิปต่อๆไปในอนาคตนะคะ ซึ่งเราจะมีคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ไปมูเตลูตามสถานที่ต่างๆ รวมทั้งเทคนิคหรือเคล็ดลับในการเสริมดวงชะตานะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามเรานะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่ support ใน ในการรับชมคลิป ไม่ว่าจะรับชมคลิปจนจบคลิป หรือจะรับชมโฆษณาก็ดี ก็ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีเมษเรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของความรักค่ะ ซึ่งความรักจะแบ่งเป็นสาม part นะคะ part ที่หนึ่งคือ part ของคนโสด part ที่สองคือ part ของคน คนคุย เออ คนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจน part ที่สามก็คือ part ของคนที่มีคู่ และ เรื่องราวของ โชคลาภการงานการเงินตามไปในรอบหลังเลยเนาะ อ่ะ ไหนขออนุญาตดูดวงนะคะ เปิดไพ่ให้แก่ชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ไหนดูสิ ชาวราศีเมษคนโสดเป็นอย่างไรเอ่ย คนโสด คนโสดเป็นอย่างไรคะ ช่วงนี้นะ คนโสดช่วงนี้ โอ้ขึ้น Wheel of Fortune เลยนะจ๊ะ โอเค โอเค ชาวราศีเมษ ราศีเมษ ราศีเมษ รู้สึกว่าช่วงระยะนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณค่อนข้างที่จะ เอ่อ เด็ดเดี่ยวเนาะ เวลาทำอะไรก็ตั้งใจแหละ ธรรมดาแหละเนาะ กำลังโฟกัสในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตอยู่ อาจจะมีโมเมนต์ที่ไปคิดถึงแฟนเก่าคนเก่าๆ หรืออะไรเรื่องราวเก่าๆ ไม่ว่าจะเรื่องของคนรักก็ดี เรื่องของเพื่อนฝูงก็ดี หรือความรู้สึกที่ดีๆที่คุณเคยแบบมีกับใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนคุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ แล้วคุณกำลังรอโชคชะตาให้ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งโบมองว่า ในส่วนนี้เหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าแผนในหัวของคุณคือเรื่องอะไร แต่ว่าคิดว่าคงจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยแหละเนาะ ว่าจะเอายังไงต่อใช่ไหม คนโสดไหนขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าคนโสดนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะจะมีใครเข้ามาในชีวิตไหม อยากรู้ว่าแผนของคุณคืออะไรไง จะมีใครเข้ามาในชีวิตไหมคะ คนโสดในช่วงระยะนี้ โอ้ my god Queen เหรียญเนาะ แล้วก็ The Sun ไม่พอ ไม่พอ นั่นไง เท่าที่ดูจากหน้าไพ่มีกลิ่นสัญญาณของคนเก่าๆเข้ามาแวะเวียนนะคะ ให้ให้คนโสดนะคะ ต้องหวั่นไหวนะ มีคนเก่าๆอาจจะเป็นคนที่เราเคยแอบชอบนะคะ แล้วเขาหายไป หรืออาจจะเป็นแฟนเก่า หรืออาจจะเป็นคนที่เฮ้ยเคยชอบกันแบบเอ่อแอบชอบแอบรักแอบหลงอะไรกันอย่างเงี้ย กลับมาทำให้เรารู้สึกสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีเรื่องของการสานความสัมพันธ์ แล้วก็หวงแหนความสัมพันธ์นี้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย มันเป็นโมเมนต์ของการเริ่มต้นใหม่ แต่คุณเนี่ยค่ะ เหมือนคุณเจอเขาแล้วนะ บางคนบางรายบางท่านอาจจะมี contact กันแล้ว เจอกันแล้ว เคยเจอกันแล้ว แล้วก็เอ่อด้วยความบังเอิญหรือใดๆก็ดีอะเนาะ โบมองว่าเหมือนคุณกำลังจะก่อตัวเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องที่คุณน่าจะมีความสุขในอนาคตนะ คนโสดนะ ทีเนี้ยคนที่คุณเนี่ยกำลังคิดถึงหรือดีลอยู่ ณ ตอนนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีพฤษภกันมังกรนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มีความเป็นราศีมังกรค่อนข้างหนักนะคะ นะ ยังไงก็ลองดูนะคะ เขาอาจจะเกิดวันที่หนึ่งวันที่สี่นะคะ สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ นะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ เราไปต่อกันที่เรื่องราวของคนที่มีคนคุยนะคะ คนคุยซึ่งสถานะอาจจะไม่ได้ชัดเจนเนาะ ก็ลองมารับฟังกันเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะคะ คนคุยนะคะ ใหม่ชัดเจนของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์จะชัดเจนขึ้นไหม คุณเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร โอ้โห ไพ่ดาบ โอ้โห ทำไมอ่ะ อุ๊ย ตายแล้ว ราศีเมษนะ คนคุย คนคุย ช่วงเนี้ยโบรู้สึกได้สัมผัสได้ถึงความแบบเจ็บปวด สัมผัสได้ถึงความ เอ่อ เหนื่อย สัมผัสได้ถึงความไม่สบายใจ หรือความอึดอัดอะไรต่างๆที่มันอยู่ในความรู้สึกของคุณล้วนๆ คุณอาจจะได้ยินได้ฟังหรือ ได้รับในสารที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจรู้และรู้สึกแบบโอ้ไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วไม่ไม่อยากจะอยู่แล้วอยากจะ move on เพราะว่าเหมือนคุณผิดหวังกับมันมากๆเลยเสียความรู้สึกกับมันมากๆเลยนะคะเหมือนมีการเอ่อขัดแย้งหรือว่าแอบทะเลาะกันแล้วนะคะอันนี้จะรุนแรงไม่รุนแรงดูที่นี่เลยถึงขั้นแบบหันหลังให้กับความสัมพันธ์เลยแล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ทิ้งด้วยนะคะเหมือนคุณรู้สึกว่าถึงจุดสุดและที่คุณจะต้องไม่จำเป็นต้องทนนะมันเป็นโมเมนต์แบบนี้เลยนะทีเนี้ยเหมือนไพ่เป็นเป็นแบบนี้เนาะเหมือนมันจะเคลียร์อยู่ในดู action ของคนที่คนคุณคุยด้วยหน่อยสิว่าเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไงแล้วเขาจะมี action กับคุณยังไงคะ โอเคเขาก็ปล่อยนะ โอ้โหมันต่างคนต่างสุดเนาะเหมือนต่างคนต่างสุดแล้วว่าเหมือนปัญหามันแบบมันไปจนสุดแล้วอะเออโอเคงั้นปล่อยไปเถอะตัวเขาเองกับคุณน่ะมีเกณฑ์ที่จะห่างกันเลิกกันแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการตกลงการคุยกันว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วหรือว่าบางคนบางรายอาจจะหายไปเลยก็ได้ซึ่งในที่นี้มันอาจจะทำให้คุณเองอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยไปแบบเนี้ยไม่เคลียร์หรือเปล่ามันทำให้รู้สึกแบบเหนื่อยใจไม่สบายใจหนักกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษโบมองว่าชาวราศีเมษเป็นคนใจร้อนนะคะและความใจร้อนของชาวราศีเมษนะคะบางครั้งบางทีเหตุผลมันก็ไม่ได้มีเยอะที่จะต้องให้เลิกกับใครถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนะคะใครก็ตามที่ทำให้คุณอยู่ใน feeling ของคนที่เจ็บทุกข์ ไม่อยากจะสื่อสารด้วยแหละก็ถอยเลย move on เลยไปแบบดื้อๆไปแบบงงๆให้ตัวฝั่งตรงข้ามอะค่ะได้สัมผัสถึงความงงเหมือนกันเจ็บแบบงงๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยตัวเขาไม่ยื้อคุณนะเขาก็รู้ว่าในสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไงมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ดีอยู่แล้วอะค่ะนะเขาก็เลยต้องปล่อยคุณไปดูเหมือนคุณกับเขามีเกณฑ์ที่จะต้องห่างจากกันนะคะนะอันนี้คือตามหน้าไพ่นะอย่าลืมว่าเนี้ยมันคือดวงรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเสพแต่ข้อความที่ดีๆประโยคที่ดีๆแล้วกันอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปรับมันโอเคนะเพราะว่ามันเป็นภาพรวมแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกว่าเออมันเป็น feel เนี้ยเหมือนคุณได้เจออยู่สถานะนี้เลยประมาณนี้เลยอยากจะดูอยากจะเคลียร์ให้มันชัดว่าจะจบกันจริงๆหรือเปล่าแล้วจะมีโอกาสที่จะได้เจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ทักส่วนตัวมาดูเป็นการส่วนตัวได้นะคะแต่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่แล้วเหมือนมันจะมีการหวนคืนมาด้วยนะอืมมันมีเกณฑ์ที่จะหวนคืนกันมาด้วยนะเพราะว่าจากไพ่แปดถ้วยแล้วมันเหมือนแบบ มันจบอะแต่ว่ามันไม่เคลียร์ไงมันเหมือนมีการหวนคืนนะอ๋อคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะพฤษภกันมังกรแล้วก็เมษสิงห์ธนูด้วยนะคะนะตามนี้เลยนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของเรื่องราวของคนที่มีความรักกันบ้างดีกว่าค่ะคนมีคู่คนมีความรักช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีเมษสำหรับคนมีคู่หรือคนมีความรักเนี่ยโบ จะบอกเสมอว่าเอ่อขอให้เป็นคนที่คุณนะคะตกลงแล้วว่าเราเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกันนะคะ ไม่ต่ำกว่าหกเดือน เนาะ คบหาดูใจกันไม่ต่ำกว่าหกเดือน โอเคนะ เป็นยังไงกันบ้างคะช่วงนี้โหไพ่ The Tower ขึ้นมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไร ว้าว โอ้โห โอเค ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เหมือนมีบางท่านบางรายนะคะ อาจจะเจอเรื่องราวที่ทำให้ตัวคุณนะคะ เหมือนกับคู่ของคุณนะคะ ได้พิสูจน์นะคะ พิสูจน์ใจกัน พิสูจน์ความลำบาก พิสูจน์อะไรหลายๆอย่าง พิสูจน์เอ่อความรักที่คุณมีให้กันนะคะ มันน่าจะเจอเรื่องประมาณนี้ ซึ่งบางคนบางคู่บางคนนะคะ อาจจะเจอเรื่องปัญหาเรื่องการงานบ้างแหละ ปัญหาเรื่องคนรอบตัวบ้างแหละ ที่ทำให้คุณกับคู่กันนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จะต้องห่างกันหรือแยกกันหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มันเหมือนบทบททดสอบอย่างหนึ่งในชีวิตคู่ของคุณนะคะ แล้วตัวคุณเองอ่ะก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องราวของโชคชะตาและถูกกำหนดมาว่าบางครั้งบางทีอาจจะมีเรื่องให้ต้องพิสูจน์ใจกันก็ได้ ถ้าเป็นคู่กันจริงมันก็จะได้อยู่ด้วยกัน ถ้าไม่ใช่ก็ โอเคไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไปให้มันเป็นตามธรรมชาติ อันนี้เหมือนตอนนี้เหมือนคุณกำลังรู้สึกแบบปล่อยวางกับเรื่องราวของความรักเรื่องชีวิตคู่ของคุณนะคะ ชาวราศีเมษนะ ทีนี้โบขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงค่ะว่าชาวราศีเมษเนาะคู่กรณีของคุณหรือว่าคู่รักของคุณนะคะ ในช่วงระยะนี้คิดกับคุณอย่างไรและเป็นในลักษณะไหนนะคะ ราศีเมษราศีเมษ โอเค โอเค เท่าที่ดูนะคะจากหน้าไพ่นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มี มิถุนตุลกุมนะคะ มิถุนตุลกุมหนักๆไปที่ราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดใน เอ่อ วัน วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ วันเสาร์ วันพุธนะคะในยังไงก็ลองดูแล้วกันเนาะ ทีเนี้ยมันมีเรื่องราวของคนที่ตัวเขาเองอ่ะโบมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะถืออีโก้ มีอีโก้ และเป็นนิสัยที่พูดอะไรก็ตามมักจะพูดโดยที่ไม่ได้รักษาน้ำใจคุณ ใช่ไหม อาจจะพูดด้วยความแบบเอ่ออารมณ์หรืออะไรใดๆก็ตาม บางครั้งบางทีอะคำพูดของเขาอะค่ะ สามารถมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณได้ มีอิทธิพลต่อจิตใจคุณได้นะคะ เป็นคนที่พูดอะไรปุ๊บพอบทไม่พูดก็คือไม่พูดเลย พอพูดขึ้นมาก็คือโอ้โหบาดใจเหลือเกิน จนทำให้ตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตกลงแล้วคุณพยายามมันอยู่พยายามประคับประคองมันอยู่เพียงคนเดียวหรือเปล่านะโบไม่รู้ว่าคุณเจอเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรมา แต่โบมองว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอดทนกับอะไรหลายๆอย่างได้มากและดีพอสมควร ถ้าเกิดว่ามันจุดถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะการที่ตัวคุณเองอะค่ะจะ move on อะโบว่าคุณจะต้องอดทนอะไรมาค่อนข้างเยอะ แต่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่ถามว่าตัวเขาจะปล่อยคุณไปไหม เขาไม่ปล่อยหรอกค่ะ เขาก็จะพยายามยิ่งมีปัญหากับคุณ เขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับคุณ พยายามเข้าหาคุณ ใน อาจจะเป็นรู้ว่าบางทีบางครั้งอ่ะใจคุณอาจจะออกไปแล้วรู้ว่ามันจะสายไปก็เถอะนะแต่เขาก็จะพยายามทำเขาอาจจะเป็นคนที่รู้ตัวช้าค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคู่เลยนะคะของชาวราศีเมษโบมีความรู้สึกว่าเขารู้ตัวช้าเขาเป็นคนรู้ตัวช้าว่าเขาแบบผิดหรือว่าทำอะไรที่ไม่ไม่ไม่ทำทำให้ตัวคุณไม่สบายใจอะค่ะยังไงก็สื่อสารแล้วก็คุยกันเยอะๆเนาะพูดกันเยอะๆพยายามแบบ หรือบางคนพูดบางคนบอกว่า <laughs> พูดเยอะแล้วคุยเยอะแล้วแต่มันคุยไม่รู้เรื่องก็ ลอง ใช้สตินะคะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวกันดูแล้วกันนะคะนะชาวราศีเมษนะก็ลองดูว่ามันตรงกับใครหรือเปล่าถ้าตรงก็คอมเมนต์ขึ้นมาบอกหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงแล้วชาวราศีเมษอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ส่วนตัวมาหาโบได้เลยนะคะที่ ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างคลิปนะจ๊ะต่อไปค่ะเราไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะการเงินโชคลาภนะคะแล้วก็เรื่องราวของการงานของชาวราศีเมษกันดีกว่าว่าช่วงระยะนี้เดือนสิงหาคมนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภก้อนโตไหมหรือว่างานการเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะจะได้รับความสุขความสมหวังความเอ็นดูจากหัวหน้างานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันมากน้อยแค่ไหนนะคะชาวราศีเมษนะขอให้หน้าไพ่นะคะช่วยทำนายเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงราเอ่อในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะชาวราศีเมษรวยรวยปังๆทุกคนนะคะ การเงินคุณเป็นยังไงคะ การเงินคุณเป็นยังไงคะ การเงินค่ะ โชคลาภค่ะ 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 การงานค่ะ อือหือ เมษช่วงนี้เป็นยังไงนะเมษ เมษช่วงนี้คุณเป็นยังไงกันบ้างโบคุณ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  คุณเล่าให้โบฟังบ้างนะโบอยากรู้ว่าเมษว่าชาวราศีเมษทุกคนมีเรื่องอะไรในใจไหมโบอยากรู้เล่าให้โบฟังบ้างก็ได้นะ พิมพ์เอ่อเรื่องราวของคุณนะคะมาที่คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยโบอยากรู้จังเลยนะโบเหมือนโบมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอยากอยากได้เพื่อนอยากที่ได้คนคุยอยากได้ที่ปรึกษาอยากได้คำแนะนำอะไรที่ดีๆจากใครที่คุณไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ยก็ขออนุญาตเป็น safe zone ให้ให้ชาวราศีเมษแล้วกันเนาะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องการดูดวงหรอกคนราศีเมษอะค่ะคนราศีคนที่เกิดราศีมีนทุกคนฟังนะมีนเมษนะคะราศีมีนราศีเมษราศี พิจิกนะ แล้วก็มีราศีกรกฎด้วยอ่ะคุณราศี ย้ำอีกครั้งนึงเนาะราศีมีนราศีกรกฎราศีเมษราศีสิงห์นะจะเป็นพวกที่แบบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบเรื่องการดูดวงนะคะไม่ค่อยชอบเรื่องการดูดวงดูได้ถ้าไม่ทุกข์จริงๆจะไม่ดู ถ้าแบบว่ารู้สึกว่าไม่ต้องการอะไรที่จะต้องฮีลใจจริงๆไม่ดู เนี่ยคุณจะเป็นคนประเภทเนี้ย แล้วก็เหมือนจะเก็บเรื่องราวเป็นคนเก็บเก่ง เก็บความรู้สึกเก่ง ระเบิดระเบิดทีเดียว เป็นประมาณเนี้ยนะ ทีเนี้ยด้วยด้วยหน้าไพ่อะค่ะ ถ้าถามเรื่องการเงินคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะนะ คิดไม่ตกแล้วก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะ อาจจะมีเรื่องราวของการเงินที่ทำให้คุณเองอะค่ะ มีความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะต้องจัดการ มันถึงเวลาที่จะต้องบริหาร เวลา เวลาที่จะต้องทำอะไรที่จริงจังได้แล้วเนาะ มีความรู้สึกว่าตัวเองต้องจริงจังได้ละ กับการเก็บเงิน กับการเอ่อพยายามสร้างอะไรสักอย่างในชีวิต หรือกับเรื่องราวที่อนาคตอ่ะ มันต้องทำได้แล้ว ตอนนี้เหมือนใช้ไปเรื่อยๆ ใช้เข้ามือซ้ายออกมือขวา เข้ามือซ้ายออกมือขวา เป็นในลักษณะนี้เลยนะ แล้วส่วนใหญ่ก็หมดไปกับเรื่องราวของเอ่อสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบอะค่ะ ถูกใจใช่เลยซื้อ <laughs> ขอแค่ถูกใจเหตุผลไม่เหตุผลไม่ต้องเยอะมาก เหตุผลในการซื้อ เหตุผลในการจ่ายไม่จำเป็นต้องเยอะมาก ถ้าถูกใจปุ๊บซื้อเลย ถ้าถูกใจปุ๊บจ่ายเลย ใช้เงินซื้อความถูกใจสบายใจ <laughs> นะ เป็นประมาณนี้นะ เราไม่ต้องพูดถึงว่าเงินเป็นยังไงนะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภอะค่ะ มันมีเรื่องของคนที่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอะไรแบบเด็ดขาดได้แล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ <laughs> นะ เพราะว่าไพ่มันน่ะ มันขึ้นไพ่เดอะมูนเนาะ โชคลาภของคุณเนี่ยค่ะ มันอยู่ในในระยะที่ถามว่ามีเกณฑ์จะมีโชคไหม มี แต่อันนี้โบต้องแนะนำนะ เหมือนมันเป็น มันได้มาในลักษณะของแบบพอได้หมุนเงินหมุนทองอะค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปโลภกับมันนะ คุณอย่าโลภ คุณอย่าใจเร็ว คุณอย่าใจใหญ่ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากการเสี่ยง มีโชคนะ จากการเสี่ยงการลงทุน แต่ได้มาแล้วคุณก็ยังจะต้องหมุนมันอยู่นะ มันเป็นเหมือนเป็นเงินหมุนนะ แต่คุณจะไม่ลำบาก โบมองว่าคุณจะไม่ลำบากนะ อย่างน้อยอะสิ่งที่มันเป็นเรื่องของดวงในการเสี่ยงอะ พอมันได้มา สมมุติว่าคุณกำลังที่จะต้อง เอ้ย ต้องจ่ายตรงเนี้ย วันเนี้ยต้องจ่ายอันเนี้ยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท อะไรก็ว่าไป สุดท้ายแล้วอะ มันจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้จ่าย คุณอาจจะคิดเยอะ คุณอาจจะแบบว่ากังวลเครียด แต่พอถึงวันจริงๆอะ เงินมันมาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ย มันเป็นในลักษณะของเงินแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ บุญอะ มันเป็นเหมือนแบบว่าคนที่แบบว่าทำบุญและสะสมบุญไว้อะ แล้วถึงเวลาที่มันลำบากจริงๆแล้วมันได้ใช้อะ มันได้มาเบิก เบิกมาได้แค่เนี้ย มันไม่ได้ก้อนโตอะ นึกออกไหม มันไม่ทำให้คุณลำบาก คุณไม่ลำบาก เดือนนี้ยังไงสิงหาคมนี้ยังไงคุณก็ไม่ลำบากนะคะ โบมองว่าคุณไม่ลำบาก แล้วเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเนี่ยเหมือนมาจากยานพาหนะด้วยนะ พวกเอ่อทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ย ทะเบียนรถที่คุณมีอะค่ะ เหมือนจะให้โชคนะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงาน รู้สึกได้เลยว่าอยากออกจากงาน ถ้าคุณเป็นพนักงานรายเดือนนะคะ เหมือนคุณ กำลังวางแผนที่จะออกจากงาน หรือกำลังวางแผนที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆบ้าง เพราะมีความรู้สึกว่าโอกาสที่ได้รับมันน้อยเหลือเกิน หรือว่าเวลาทำอะไรไปอ่ะรู้สึกเขาไม่เห็นคุณค่าของเราเลยอ่ะ หัวหน้างานไม่เห็นคุณค่าของเราเลยอ่ะ องค์กรไม่เห็นคุณค่าของเราเลย มีความรู้สึกว่าโหทำอะไรไปแล้วเหมือนแบบว่า ทำดีแล้วเหมือนไม่ได้ดีอ่ะ เออ มันเป็นทรงประมาณเนี้ย อยากได้รับโอกาสดีๆกับเขาบ้างนะ ทีเนี้ยด้วยความที่คุณแบบคิดอย่างเงี้ยโบว่ามันมันมันมีเรื่องที่มันจะต้องเป็นสตอรี่ยาวๆว่ามันอาจจะมีเรื่องที่คุณจำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ดวงคุณเหมาะกับการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือเป็นนายตัวเองนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณน่ะกำลังมองหาเอ่ออะไรใหม่ๆในชีวิตโบมองว่าถ้าคุณทำงานประจำควบคู่ไปกับงานเสริมรายได้เสริมอื่นๆน่ะ โดยที่ตัวคุณน่ะไม่ต้องลงทุนนะ ไม่ต้องลงทุนย้ำว่าไม่ต้องไปลงทุนนะ อย่าไปหลงเชื่อกันแบบเออเออเทรดหุ้นหรืออะไรลงทุนคนนั้นชวนไปอันนี้อันนี้คือมันมีเยอะนะ มันมีเยอะไอ้ประเภทเนี้ย เพราะฉะนั้นนะดูให้ดีๆ คำว่าไม่ต้องไม่ต้องลงทุนเพราะอะไร เพราะว่าตัวคุณเองอ่ะเหมือนเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้าน ใช้ความสามารถเฉพาะทางเฉพาะด้านของตัวเองอะค่ะ ให้เป็นประโยชน์ ลองคิดดูว่าวันนี้มีเคยเคยมีคนมาถามคุณบ้างไหมว่า เฮ้ย เธอ อันเนี้ยที่เธอทำอะทำยังไง เธอ อันนี้ที่เธอทำอะทำแบบไหน เฮ้ย เธอทำอันนี้ดีจังเลยอะเออ สอนเราบ้างดิ เนี่ย หารายได้จากการต้องมานั่งสอนคนอะหารายได้จากคำถามที่เขาเขารู้ว่าคุณมีความสามารถเนี่ย ลองคิดดูว่าที่โบจะสื่อเนี่ย สื่อเรื่องอะไรนะคะ ลองดูเพราะว่าดูเหมือนจะมีโอกาสที่ดีๆทางการเงินในในสิ่งที่คุณแบบไม่ได้ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังมาแบบกระทันหันมากนะ แล้วคุณที่จะมีโอกาสที่จะได้เนี่ยสิ่งที่ดีๆตอบแทนนะ คุณเป็นตัวแม่เลยนะ <laughs> คุณเป็นตัวแม่เลยนะ ในสายงานของคุณ ถ้าสมมุติคุณจับงานถูกนะ คุณจะเป็นตัวแม่เลยนะจ๊ะ นะ บอกได้แค่นี้มันจะมีโอกาสที่ดีๆตามคุณมา นะ ทีเนี้ยโบมองว่าถ้าเกิดว่าคุณเรื่องของการงานการเงินนะคะ ภาพรวมอะ คุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แต่ตัวคุณต้องเปิดใจกับมันด้วยนะ อย่าไปจมอยู่กับทุกข์ อย่าไปจมอยู่กับปัญหาอะไรเยอะเนาะ พยายามแบบวางแผนชีวิตให้ดีๆนะ อย่าใช้ชีวิตไปวันๆ วางแผนชีวิตเป็น step step เลยว่าอาทิตย์นี้ฉันทำอะไร อาทิตย์ที่สองฉันทำอะไร อาทิตย์ที่สามฉันทำอะไร อาทิตย์ที่สี่ฉันจะทำอะไร ในเดือนสิงหาคมนี้ รับรองว่าต่อไปเนี่ยคุณจะมีดวงที่ดีและดวงที่เปิดนะคะ ชาวราศีเมษนะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะเนี่ยลองมาดูซิว่าองค์พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรชาวราศีเมษทุกๆคนคะนะ อุ้ยเสียงแอร์บ้านฉันน่ะกระจกดังอ่ะ พอดีว่า <laughs> พอดีว่าแอร์มันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้นะ แอร์มันอยู่ตรงนี้แล้วแบบ มันดังมันสั่น <laughs> ขออภัยขออภัยเสียงแอร์เข้ากล้องนะไหนเรามาดูซิว่า พ่อพระพิฆเนศอยากบอกอะไรลูกหลานชาวราศีเมษคะอืมเห็นไหมโบบอกแล้วว่าคุณต้องเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ปล่อยให้คุณลำบากหรอกอืมจริงๆด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ปล่อยให้คุณลำบากค่ะเพราะฉะนั้นเชื่อในเรื่องของบุญเชื่อในเรื่องของศีลเชื่อในเรื่องของบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสักการะและบูชาอยู่บ้างนะ อย่าเชื่อมั่นแค่ในตัวเองอย่างเดียวคนเราอะค่ะถ้าเฮงแล้ว ถ้าเก่งต้องบวกเฮงถึงจะปังนะเชื่อในตัวเองไม่ผิดแต่จงเชื่อด้วยว่าสิ่งที่ ลิขิตมาให้อยู่กับเราอะบางทีอะมันเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมและหนุนดวงชะตาตัวเราด้วยนะคะขอให้คุณเป็นลูกรักองค์เทพทุกๆคนเลยนะคะลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆคนเลยนะคะรวยๆปังๆค่ะชาวราศีเมษสำหรับใครที่ต้องการดูเป็นการส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณชาวราศีเมษมากๆเลยค่ะสวัสดีนะคะ